สวัสดีนะครับ พบกับสูตรคำนวณนะครับ เลขเด่นนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ สูตรนี้ก็นำมาจากสูตรของตำราหนึ่งนะครับ เมื่องวดที่ผ่านมานะครับคำนวณไว้นะครับ ก็เจ็ดนะครับ เป็นเลขเด่นสุดนะครับ เลขที่ออกนะครับ ก็ออกเจ็ดสามนะครับ สูตรนี้ก็เข้านะครับ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือห้านะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยก็บวกห้านะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างก็คือสาม แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่ครับ คือแปดบวกกันเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ ดึงเลขท้ายมาคือหนึ่งนะครับ นี้มาดูในตำรานะครับว่าหนึ่งตรงกับอะไรนะครับ โอเคครับหนึ่งนะครับ ตรงกับสาม เจ็ด แปด เก้า มาดูรอบที่สองนะครับ ใช้หลักแสนนะครับ แสนคือแปดบวกด้วยหลักพันนะครับ พันคือห้า บวกด้วยหลักสิบครับ ครั้งที่หนึ่งได้เก้า แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครับ ครั้งที่สองได้แปด ตามด้วยหลักสิบนะครับ ครั้งที่สองคือสาม บวกกันเท่ากับสามสิบสามนะครับใช้เลขท้ายนะครับ คือสามนะครับ เทียบสูตรดูครับ สามนะครับ ได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง รอบที่สามนะครับ ใช้หลักหน่วย หลักหน่วยคือแปด บวกด้วยหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเจ็ดนะครับ แล้วก็หลักร้อยครับ ครั้งที่สามเป็นศูนย์นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครับ ครั้งที่สี่ได้หก บวกกันเท่ากับยี่สิบเอ็ด เลขท้ายคือหนึ่งนะครับ เทียบตารางนะครับ รอบที่สามนะครับ หนึ่ง ได้สาม ห้า หก เจ็ดต่อไปนะครับ รอบที่สี่ครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ หมื่นของเราคือสาม บวกด้วยหลักพันนะครับ หลักพัน ได้ห้านะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครับ ครั้งที่สี่ ก็ได้หก บวกกันเท่ากับสิบสี่นะครับ เลขท้ายคือสี่ ลองดูเทียบเลขนะครับ สี่ เท่ากับห้าแปดศูนย์หนึ่ง ครบทั้งสี่รอบนะครับ ทำการ เขียน ศูนย์ถึงเก้า รอเลยนะครับ โอเคครับ ไปดู รอบแรกนะครับ รอบแรกได้สาม เจ็ด แปด เก้า ใส่เลยครับ สาม เจ็ด แปด เก้า รอบที่สองนะครับ ได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง รอบที่สามนะครับ สาม ห้า หก เจ็ด สาม ห้า หก เจ็ด รอบสุดท้ายนะครับ ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ สูตรนี้นะครับ เด่นสุดก็เป็นเจ็ดอีกแล้วนะครับ เหมือนงวดก่อนเลยนะครับ ได้เจ็ดมานะครับ ทีนี้คาใจนะครับ ว่าจะเจ็ดซ้ำอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับ มาวัดกันครับ โอเคครับ มาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับ เทียบกันนะครับ ว่า เลขจะเป็นเลขอะไรนะครับ รอบแรกครับ ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนคือแปด บวกด้วยหลักร้อยนะครับ ครั้งที่หนึ่งคือสอง แล้วก็บวกด้วยหลักสิบครับ ครั้งที่สอง ได้สาม บวกกันเท่ากับสิบสาม ถึงสามมานะครับ ตัวท้ายนะครับ ลองเทียบเลขดูครับ รอบแรกครับ รอบแรกนะครับ สามนะครับ เทียบได้สาม ห้า เจ็ด สอง สาม ห้า เจ็ด สอง สูตรที่สองนะครับ รอบนี้นะครับ ก็ จะใช้เหมือนรอบแรกนะครับ สองกับสามนะครับ เขียนเลยนะครับ ก็คือแปดบวกห้าบวก เก้าบวก แปด บวกสาม เท่ากับสามสิบสามนะครับ ตารางสูตรก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นผลเดียวกันครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง นะครับ รอบที่สามนะครับ เหมือนกับ สูตรเมื่อกี้ครับ แปด บวก เจ็ด บวก ศูนย์ บวก หก เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เทียบหนึ่งนะครับ ได้ สาม ห้า หก เจ็ด ต่อไปครับ รอบที่สี่นะครับ ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเราคือห้านะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง หน่วยล่างก็คือสาม แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ได้สองนะครับ บวกกันครับ เท่ากับสิบ ดึงศูนย์มานะครับ เทียบตารางครับ ศูนย์นะครับ เท่ากับ สาม สี่ ห้า เจ็ด สาม สี่ ห้า เจ็ด เหมือนเดิมครับ เขียน ศูนย์ ถึง เก้า รอไว้ก่อนเลยครับ มาดูรอบแรกนะครับ รอบแรกได้ อ่า สาม ห้า เจ็ด สอง สาม ห้า เจ็ด สอง รอบที่สองนะครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง รอบที่สามครับ สาม ห้า หก เจ็ด สาม ห้า หก เจ็ด รอบที่สี่ สาม สี่ ห้า เจ็ด สาม สี่ ห้า เจ็ด อ๋อ รอบนี้นะครับ ดูนะครับ เป็นเจ็ดอีกแล้วนะครับ สงสัยเจ็ดจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม งวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็ เจ็ดนะครับ เด่นสุดนะครับ เรามาดูเลขรองก็จะเป็นห้ากับสามนะครับ สูตรนี้นะครับ ลองดูครับผม อ่า เป็นสูตรจากตำรานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ